可知我相思苦，随那流水呀寄给你，再问几度花落时。
สวัสดีค่ะ คลิปนี้มังกรศิลป์ชาแนล จะพามาเที่ยวที่ตลาดสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ไปเลยไป เที่ยวกันเลย
คลิปนี้ เรามากันที่ตลาดร้อยปีสามชุก อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สามชุก คือตัวอย่างความเข้มแข็งเชิงอนุรักษ์ของตลาดชุมชนเก่าแก่ ยืนหยัดยาวนาน นี่คือความโดดเด่นของตลาดร้อยปีสามชุกนะครับ ผมได้เก็บประวัติมานิดหน่อยจะเล่าให้เพื่อนๆฟัง โดยอ้างอิงจากนิราศสุพรรณบุรี ของสุนทรภู่นะครับ สามชุกแต่เดิมเรียกว่าท่ายาง มีชาวบ้านจากทางทิศตะวันตกนำของป่ามาขาย แล้วก็มาจากทางเหนือ ทางทิศใต้ เอาของมาค้าขายกันนะครับ ช่วงเวลาว่างที่รอขายของ ก็ได้ตัดไม้ไผ่มาสานเป็นภาชนะคล้ายตะกร้า ไว้ใส่ของเรียกว่ากะชุกนะครับ ชาวบ้านจึงเรียก ว่าสามชุก มาจนถึงปัจจุบัน ก่อนหน้านั้นเรียกว่าสามแพร่ง เรียกไปเรียกมากลายเป็นสำเพ็ง ตอนหลังสำเพ็งก็หายไปกลายเป็นสามชุกจนปัจจุบันนะครับ ปีพ.ศ. 2552 ตลาดสามชุกได้รับรางวัลอนุรักษ์ระดับดี ในโครงการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก จากองค์การ ยูเนสโกนะครับ หรือองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ สามชุกปัจจุบันได้ถูกส่งเสริมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ตั้งอยู่ติดแม่น้ำท่าจีน การเดินทางใช้ทางหลวงหมายเลข 340 สุพรรณบุรีชัยนาทนะครับ เป็นตลาดห้องแถวไม้ ของคนไทยเชื้อสายจีน สมัยก่อนมีโรงสีเป็นจุดสำคัญในการค้าขายข้าวนะครับเก็บภาษีได้เยอะ ขุนจำนงจีนาลักษ์ เป็นนายอากรเก็บภาษี และเป็นเจ้าของตลาดคนแรกนะครับ บ้านไม้ลายฉลุ ของขุนจำนงจีนาลักษ์ ยังคงความสวยงามอยู่ บ้านท่านตอนนี้ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนสามชุกแล้วครับ
กอง
ไปดูซุ้มโน้นที่เขียนว่าตลาดสามชุกเราจะเข้า
โอเคเดี๋ยวเราไป อ๋อเป็นแบบนี้
เดินทางนี้ก่อนแล้วก็เดินทางนี้แล้วก็เดิน
เอาไปโอเค
แล้วเดินกลับมาทางนี้เพราะตรงนี้มันมีป้ายซุ้มสามชุกเขียน
โอเค โอเคไป
ขนมหวาน
เออเยอะเลย รายการ
แล้วก็ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ก็เอาไปได้
กะหรี่ปั๊บไปฝากใครไหม กล่องละ60อ๋อมีเหรอเอาไม่ต้อง ว่าจะเอาไปฝากใคร
หมี่เกี๊ยวค่ะ
ผมดูอยู่ <laughs> มันเป็นบ้านเก่าใช่ไหม
นี่กล้องใช่ไหมลูกยืมลูกผมยืม
โอ้ใช่กล้องวงจร ใช่
ถ่ายไปเก็บไว้ ชอบ ชอบบ้านเก่า
สวยดี มาเดินเล่น แล้วคนไม่ค่อยเที่ยวเท่าไหร่ใช่ไหมโควิดเนี่ย
วันธรรมดาในวันนี้
อ๋อถ้าเสาร์อาทิตย์จะเยอะนะ
มาถามตอนนี้โควิดก็ไม่รู้
กระดาษตาเดียว โอ้ยเบนซ์รุ่นไหน ห้องน้ำ มันเป็นผ้าแคนวาสนะครับ เราเขียนสีน้ำมัน อันนี้เราสเก็ตด้วยขาวดำไว้ ภาพตลาดสามชุกนะครับ สวยงาม ไม่ทราบชื่อศิลปินนะครับ ดูราก น่าจะเป็นต้นโพ ใหญ่มาก นี่ลงแชลกไว้แล้ว รากต้นโพ มีภาพสเก็ตนะ ถ้าคนชอบดูศิลปะ มีภาพสเก็ตอยู่3ภาพ
กลับแล้ว
ครับ เดินเล่นเดินเล่น ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์แชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน นักเขียนตัวอักษรมังกรศิลป์ชาแนล สวีดับสวัสดี ไปก่อนนะครับ
โซนสีขาว
เลือกสีได้นะครับผม
นะคะ
มีหลายทรงครับหลายแบบครับ วงนี้ปาเทลนะครับ
สวย
สวย
ซุปเปอร์แวร์สังกะสีสแตนเลสมีทุกแบบครับเครื่องโบราณ
อ๋อ อ๋อ
นี่แม่เอง ค่ะ
可知我相思苦，随那流水呀寄给你，再问几度花落时。
ร้านปินโต พิพัฒน์ศิลป์